เที่ยวบินกักตัวฟรีจากอิตาลี ไซปรัส และแอลเบเนีย กลับไทยเดือนกุมภาพันธ์ 64 โดย Qatar Airways ครับ อันนี้คือเพจของสถานทูตไทยในกรุงโรมอิตาลีนะ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ เพราะว่ามันจะมีลิงก์ของ แบบฟอร์มที่ต้องลงทะเบียนด้วย ก็คือเที่ยวบินจากอิตาลี ไซปรัส กับแอลเบเนียเนี่ย คือจะมีแค่ 2 วันนะครับ ถ้าจากกรุงโรมนะ กรุงโรมอิตาลีก็คือ 12 กับ 26 กุมภาพันธ์ แต่ถ้าจากมิลานก็คือ 13 กุมภากับ 27 กุมภาพันธ์ อันนี้คือจะออกจากอิตาลี แต่ว่าถ้าอยู่ไซปรัสกับแอลเบเนียเนี่ย ก็คือไปจองตั๋วให้เวลาต่อเครื่องมันตรงกันอะไรเงี้ย โดยอันดับแรกก็คือเราจะต้องไปลงทะเบียนที่แบบฟอร์มที่เขาบอกก่อน แล้วก็รอทางสถานทูตตอบกลับ พอตอบกลับแล้วก็ไปซื้อตั๋วให้มันตรงกัน คือเราซื้อตั๋วเองนะ ไม่ใช่ว่าไปซื้อผ่านสถานทูตนะ ซื้อตั๋วเอง ก็คือให้มันตรงกับที่เขาบอก เสร็จแล้วก็ให้เราขอใบยืนยันกักตัวฟรีนะครับ เพื่อที่สุดท้ายแล้วจะเอาทั้งตั๋วเครื่องบินแล้วก็ใบยืนยันกักตัวฟรีเนี่ย เอามาขอใบอนุญาตเข้าประเทศไทยคือ COE นะครับ ตรงนี้เขามีบอกก็คือว่าเนี่ยให้ลงทะเบียนตามลิงก์นี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ ถ้าเราเดินทางวันที่ 12 กุมภาพันธ์เนี่ยเขาจะเปิดลงทะเบียน 22 มกราคม แล้วก็ถ้าเราเดินทาง 26 กุมภาพันธ์เขาจะเปิดลงทะเบียน 8 กุมภาพันธ์ แล้วก็มีบอกเวลาด้วย ก็คือเริ่ม 9 โมงของวันนั้น แล้วก็สิ้นสุด โอ้มีระยะเวลาให้แค่ 4 วันเองนะ เปิด 22 ปุ๊บ จบ 26 มกราเลยนะ มีเวลาให้แค่ 4 วัน แล้วก็ถ้า 8 กุมภาก็ไปจบ 12 กุมภามีเวลาให้แค่ 4 หรือ 5 วันเหมือนกันในการลงทะเบียน ไม่ได้บอกว่าเที่ยวบินละกี่คนด้วยซ้ำแล้วก็หลังจากลงทะเบียนคือตอนนี้ยังไม่ต้องซื้อนะ ก็คือลงทะเบียนก่อน แล้วสถานทูตจะแจ้งยืนยันการเตรียมเอกสาร ให้กับผู้ลงทะเบียนที่ได้รับการจัดสรรที่นั่งโดยตรงทางอีเมล หลังจากที่ปิดรับลงทะเบียนภายใน 3 วัน คือหมายถึงว่าเนี่ยอย่างอันนี้ปิด 26 มกราใช่ไหมภายใน 3 วันหลังจาก 26 มกราก็จะได้รับอีเมลยืนยัน แล้วเราก็ค่อยไปเนี่ยผู้โดยสารต้องซื้อบัตรโดยตรงกับสายการบิน Qatar Airways ต่อไป อันนี้คือเรากลับมาที่หน้าเพจของสถานทูตซึ่งออมแนะนำนะ ถ้าเกิดต้องการกักตัวฟรีเนี่ย เอาแค่ทางเลือกที่ 1 ก็พอไอ้ที่เหลือนี่ไม่ต้องไปดูหรอกไม่เกี่ยวข้องนะ เพราะที่เหลือก็คือเที่ยวบินกึ่งพาณิชย์ ก็คือที่เราจ่ายค่ากักตัวเองอ่ะก็ไม่เกี่ยว แล้วก็ อีกอันนึงก็คือใครที่อยากจะไปขึ้นเครื่องบินกลับที่อัมสเตอร์ดัมซึ่งอันนั้นจะไปพาดพิงของสถานทูตไทยในเนเธอร์แลนด์ก็ไม่เกี่ยว นะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะกักตัวฟรีแล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับจากอิตาลีที่โรมหรือว่ามิลานก็คือเอาแค่ทางเลือกแรกแล้วก็ลิงก์แบบฟอร์มก็คืออันนี้ ก็เรามาดูแบบฟอร์มนิดนึง เนี่ยสังเกตว่า ก็คือถ้าเราดูในนี้จริงๆเราเขายังไม่ได้เปิดนะเขาพูดถึง 12 กุมภาพันธ์ก็จริง แต่ณวันที่เราพูดวิดีโอนี้เขายังไม่ได้เปิด ก็คือขั้นตอนก็คือเนี่ยลงทะเบียนแค่ 1 ครั้งต่อ 1 คน เพื่อไม่ให้มีชื่อซ้ำอันนี้คือเป็นของเก่า พอหลังจากที่ ลงทะเบียนแล้วก็คือถ้าได้รับการจัดสรรโควต้าก็คือจะได้รับการติดต่อจากสถานทูตเองเพื่อแจ้งยืนยันเรื่องการกักตัวในสถานที่ของรัฐโดยไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือ State Quarantine แล้วก็จะมีการแจ้งข้อมูลพร้อมรายละเอียดขั้นตอนการเตรียมเอกสารโดยตรงจากสถานทูตหลังจากที่ปิดรับลงทะเบียนประมาณ3วัน แล้วก็การได้รับการจัดสรรโควต้าก่อนหลังก็คือขึ้นอยู่กับว่าใครเร็วใครช้าลงก่อนได้ก่อน ส่วนใหญ่ที่ให้กรอกก็อีเมลใช่ไหมแล้วก็ ชื่ออะไรตามข้อมูลตามพาสปอร์ตหมดเลย แล้วก็เนี่ย อัปโหลดหน้าพาสปอร์ต เสร็จแล้วก็เหตุผลด้วยงั้นก็ต้องความจำเป็นก็ต้องเรียงคิวตามเหตุผลด้วย ที่อยู่ในอิตาลีเนี่ยที่บอกว่ายังไม่มีของ12กุมภาพันธ์เพราะว่า choice พวกนี้ยังไม่มี ขึ้นมาให้เลือกเลยฉะนั้นใครจะกลับที่โรมใครจะกลับที่มิลานก็คือติ๊กเอาตาม choice นี้พอได้รับการยืนยันจากสถานทูตแล้วก็จะต้องไปจองตั๋วให้ตรงตามที่เขาบอก แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องติ๊กว่ากักในสถานที่ของรัฐโดยไม่จ่ายค่าใช้จ่ายนะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ <laughs> ถ้าไปติ๊กอันที่2นี้เราจะมาลงทะเบียนทำไม แล้วก็หลังจากที่เราได้ตั๋วเครื่องบินแล้วก็ใบยืนยันกักตัวฟรีแล้วนะครับก็คือให้ เรามาขอใบอนุญาตเข้าประเทศไทยหรือ COE นะก็คือมีทำคลิปนี้เอาไว้รีวิวแบบละเอียดวิธีขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทยเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็คร่าวๆมีอยู่2 step ซึ่ง step แรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำล่วงหน้าก็ได้นะก็คือเพียงแค่อัปโหลดหน้าพาสปอร์ตเหมือนกันเสร็จแล้วก็ใส่ข้อมูลที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไทยข้อมูลบุคคลอ้างอิงแล้วก็จะได้รหัส6หลักมารอประมาณ 1-3 วันทำการ ก็จะลงขั้นที่2คือขั้นที่2คืออัปโหลดตั๋วเครื่องบินและใบกักตัวฟรีแล้วก็รออีก 1-3 วันทำการก็จะได้ COE มาคือขั้นตอนแรกทำล่วงหน้าก่อนซื้อตั๋วก็ได้แล้วแต่เพราะว่าลงรอบแรกไปแล้วก็จะมีระยะเวลาให้ประมาณ15วัน ก็คือที่จะถ้า15วันนี้ไม่ได้ลงก็ถึงจะต้องลงใหม่ ก็สรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือรอสถานทูตเขาเปิดลงทะเบียนก่อนนะก็คือเนี่ยวันเวลาตามนี้เลยถ้า12กุมภาก็เปิดลงทะเบียน22มกราถ้า26กุมภาก็เปิดลงทะเบียน8กุมภาแล้วมีเวลาให้ประมาณ 4-5 วัน ก็จะหมดเขตแล้วหลังจากที่หมดเขตประมาณภายใน3วันสถานทูตจะตอบกลับมาว่าได้สิทธิ์ไหมถ้าได้สิทธิ์ก็ไปซื้อตั๋วให้ตรงตามที่เขาบอก แล้วก็ขอใบกักตัวฟรีมาแล้วหลังจากนั้นก็มาขอ COE ต่ออย่างที่บอก แล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบิน72ชั่วโมงก็ตรวจโควิดนี่ต้องถามกาตาร์นะว่าต้องตรวจหรือเปล่านะแล้วแต่สายการบินอาจจะต้องตรวจหรือไม่ต้องตรวจก็ได้แต่อีกอันนึงตรวจชัวร์เลยก็คือ Fit to Fly นะครับทั้ง2อย่างก็คือตรวจล่วงหน้า72ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง แล้วนอกจากนั้นก็จะมีแบบฟอร์มต่อ8นะครับที่จะได้รับมาพร้อมกับอีเมลที่เราลงทะเบียน COE นั่นแหละก็กรอกแบบฟอร์มด้วย ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับกักตัวฟรีนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการซื้อตั๋วเครื่องบินใช้งานจริงนะสามารถเข้าที่ gonoguide.com/ticket นะครับก็เป็นการอำนวยความสะดวกถ้าเราทำไม่เป็นจริงๆ